เอาอีเหมียวมันไปได้ลูกตอนไหนมานี่แล้วเปิดไฟแจ้งแล้วบ่ปลาจากตัวฮะปลาเปียกเบิดเนี่ยผ้าผืนนี้เดี๋ยวต้องไปซักด้วยเนี่ยลกมาได้สันเอาลกไปให้
โยมมันกินแล้ว
ปลามึงกินแล้วบ่อีเหมียวมึงมาเอาตอนนั้นมันเนี่ยบ่เบิ่งมันฮะมันตัวยังคือเป็นอันนี้มันมันมนุษย์ต่างดาวหรือมันหยังปลาฮะลกมันได้สะจะแตกเบิดแล้วบ่อีเหมียว
โยม มันก็แตะ
ฮะมึงกินเบิดแล้วบ่อาหารคืออิ่มอยู่ออกมาได้กินนมรสอันนี้ก็เป็นหยังมานี่ฮะมันได้ตอนใดมานี่ฮะหึฮะ
สามทุ่มพอดีมันน่ะได้สองประมาณสองทุ่มครึ่งนี่ตรง
ปลาเดี๋ยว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 จากตัวปลาเดี๋ยวนี้ลกมันบ่เป็นหยังมันหยังนี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นหยังมันซะนี่โอ้แข้งขามันคือขายาวแท้
ตัวมัน แข้งขา แข้งขามัน
มึงโอ้มันเบิดแล้วบ่มันสิออกมาอีกบ่ปลาอีห่ามึงมาออกลูกอยู่นี่เนาะตายบัดนี้แต่บางหันเปียกเบิดอันนี้ฮะผ้าเจ้าก็เกี่ยวเจ้าพื้นผืนไหม
บ่ได้ห่มเลยพวกมันนี่
อืมอืม
มัน
ปลาส่งผืนแล้วมันของมันเอาเจ้าหัวมันให้มันให้มันอยากสักดอกปลาเบิ่งดูปลามันยังไม่เนี่ยตัวนี้เด้ซะฮะ
โย่ อย่าไปเคี่ยมันมันตายมันยาวได้
ปลาขายาว
มันสีมันน่ะมันสีนั้นน่ะ
คือสีนี่ฮะ
เออ
ปลาออกลูกมาปลาขายาวดีเฮ้ยบทที่มันโดดไก่เนาะเด็กน้อยคนนี้มันจักตัวสามตัวพอจักตัวอีเหมียวมึงได้จักตัวเบิ่งดูฮะโอ้ยห่ามึงตายแล้วบัดนี้ปลามาได้ตอนไหนมันคืออันนั้นเนี่ย
เจ้าว่ามันมันสิ
มันที่ออกมาอีกนี่จะมานี่ฮะ
ยังยังมันเอาหมดเลยนี่
โอ้ยออกอยู่เบ่งอยู่หั่นน่ะแต่มึงหั่นปลาที่ออกมาอยู่ดอกมาเอาไปอะนะมันปลาออกมามันยังบ่เบิดดอกนี่ปลาสามตัวนะ
ยังยังยังบ่หมดยังบ่หมด
อันนี้ออกมาเป็นหยังคาบนมอันนี้ตัวใดเป็นผู้หญิงผู้ชายตัวนี้โอ้
จัก
ตายผู้หญิงหรือผู้ชายตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยปลาขาวดำก็มีเฮ้ยโอ้สามสีอันนี้ก็
สามสี่คูณคำคูณ
สี สีอ๋อคอยห่างคอดอีกอันนี้เออ
เออหาหาไม่ห่างคอดมันดีมันดี
เออนี่สีดำสีขาวสีน้ำสีทองสีน้ำตาล
น้ำตาล ขาว สีน้ำตาล
ออกมากินนมคาบนมตลอดเลยอ๋อแบบแม่มันห่างคอดอันนี้ฮะตัวอื่นเนี่ยสะอันนี้เดี๋ยวโอ
อันนี้สีน้ำตาลอันนี้
้ โอ้นี่ห่างบ่คอดอันนี้มันนี่ห่างคอดจากผู้หญิงผู้ชายเว้ยป้านี่ขนมันเนี่ยสะแม่ฮะ
โอ้ คนก็ยังบ่มีนะหาเกิดแล้วเนาะ
ออกมาเอออันนี้ก็ห่างคอดอยู่อันอันนี้สีทองนี่ก็ป้าสู
มันจะมี
สิออกมาอีกนะมานี่ฮะสามตัวบ่เนี่ยป้าอันนี้ห่างคอตัวนี้ครับป้าคือลายคือแม่มันเฮ้ย
โอ้ยสิห่มมันเชื่อมัน
เออพัน
มันละเงี้ยวเงี้ยวใส่เจ้าอยู่เจ้าบ่เอิ้นมัน
เงี้ยวตอนไหนเรากินส้มอยู่เฮ้ย ตายเพิ่นเมื่อยนะฮะ
มันก็กินโลกมันแหละ
ฮะ มันกินเบิดแล้วบ่โลกฮะ
มันเรากินหมดแล้วเนาะมันได้แต่ถึงเนาะ
ป้ากับอีนายนี่เพิ่นไปอยู่ไสคือบ่เบิ่งมันน่ะ
ฮะคนปืดนะเขากินยาแล้วคนมาปืดเขาเพิ่มมันมันอยู่มันมุ่นมันได้ดูอยู่นี่เพิ่มบกนั่นนี่อยู่
โอ้ย โอ้ย
มันยังกินเลย
ปล่อยเบียนไปเด้อไปนั่นในทางนี้เอาผ้าห่มนี่ไว้นี่ก็ได้ยังซักดอก
ไปซักเอา
เออปล่อยมันอยู่แบบนี้แหละปล่อยมันเลยปล่อยเลยผ้าห่มอันนี้นะ
เออมัน ปล่อยเลยมัน
ไม่ยังซักดอกโอ้ยตาย โอ้ย ออกมาคาบนมแล้วบ่สูป้ากูก็งึดสูมันคือเป็นแนวนี้
ถ่ายรูปไปให้หนามึง
โอ้ เป็นอันนี้ว่ะแมวเราออกลูกคือกันสามตัวมันสิออกมาอยู่ถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสิออกมาจักตัว
เออ มันสิออกอยู่นะ
ป้า เลือดเต็มเบิดสิได้เบิ่งเบิ่งเด้อ เออ โอ้ เออโอ้
วันนี้วันหยังเออมันวันศุกร์
วันศุกร์ วันนั้นเพื่อน
มาได้วันพฤหัส
พฤหัสอันนี้วันศุกร์
มันนี้วันศุกร์สุขสบายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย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 อีหละโอ้ยมึงเนาะ อืม เป็นอะไรเนาะ อุกอั่งเด้ ป้ายังมีแต่เลือดเต็มผ้าห่มเบิด <coughs> ก็อย่าดอกเฮือนมันอยู่ได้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 อย่ามัน โอ้ออกมาได้กินนมเลยนะสูป้า มันสิได้ออกมาอีกอยู่บ่ได้หั้นแหล้วนี่มันจะมีอยู่แล้วนี่ป้าจะออกมาหลายเลยได้เฮ้ย
ได้แล้วมันยังบ่ มันยังบ่ได้หมดได้ มันยังบ่ได้หมดในท้องมันน่ะอยู่เห็นบ่
ตายแล้ว อืมเลี้ยงอาหารน่ะพอแห้งอะเนาะ โอ้ย